สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับดักกิ้งเองวันนี้เราจะมารีวิวมือถือตัวใหม่ล่าสุดจากทาง OPPO ครับ ซึ่งตัวนี้ครับไม่ได้มาตัวเดียว มากันเป็นซีรีส์เลยนะครับ ก็คือซีรีส์ Reno 7 ครับปุ๊บ นี่นะครับตัวซีรีส์ Reno 7 ครับมาพร้อมกันด้วยกันถึง3รุ่นครับให้คุณเลือกได้อย่างหลากหลายนั่นก็คือตัวนี้ ตัวแรกครับ OPPO Reno 7 ครับ ต่อมาก็คือนี่ OPPO Reno 7 Pro ครับ เพิ่มสเปคขึ้นมา แล้วก็ OPPO Reno 7C ครับ ทั้ง 3 ตัวครับ รองรับ 5G แถมได้คุณณเดชน์คูกิมิยะมาเป็นพรีเซนเตอร์ insert มาครับพรีเซนเตอร์ของเราปลุบ โดยครับเราจะพาไปดูกันแต่ละรุ่นนะครับ ว่าแต่ละรุ่นจะเป็นยังไงบ้างครับ เราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นครับ กับตัว Reno 7 ตัวนี้ครับ ภายในกล่องจะมีอะไรบ้างครับ เรามาดูกันก่อนครับ เริ่มต้นแกะกล่องออกมาก่อนครับ นี่เลยเห็นไหมครับ นี่ ตรงนี้ครับ แกะออกมาครับจะเป็นคู่มือกับเคสกันกระแทกแบบนี้ ต่อมาแกะออกเครื่องออกมาจะเห็นไหมครับ ตัวเครื่องตัว Reno 7 ครับ มีให้เลือก2สีครับ ก็คือสีนี้สีน้ำเงินแล้วก็สีดำแกะออกมาอีก นี่มาเป็นคู่ครับ ที่ชาร์จ กับสายชาร์จครับสายชาร์จแบบ Type C ครับ ที่ชาร์จก็เป็น fast charge ครับแบบ SuperVOOC ตามสไตล์ของ Oppo ครับ ตัวนี้ครับรองรับการชาร์จอยู่ที่ 65 วัตต์ครับ หมดแล้วคร่าวๆในกล่องก็ประมาณนี้ครับ
ต่อมาครับก่อนลงสเปคเรามาดูรอบๆตัวเครื่องก่อนดีกว่าครับ เริ่มจากนี่เลยครับด้านหน้าครับเป็นจอขนาดใหญ่ครับ 6.4 นิ้วครับเป็นจอแบบ AMOLED ด้วยครับความละเอียด Full HD Plus 1080 คูณ 2400 พิกเซลครับใหญ่สะใจจริงๆครับด้านหน้านี่ครับมีกล้องหน้าครับความละเอียดชัดเจนสุดๆครับ 32 ล้านพิกเซลครับเอาใจใส่เซลฟี่อยู่แล้วสำหรับ Oppo ครับหมุนตัวหน่อยฟึบมาดูด้านหลังครับโอเคเห็นไหมเอ่ยด้านหลังครับด้านหลังครับสีฟ้าสวยงามอีกสีหนึ่งสีดำครับมีกล้องด้วยกัน3เลนส์ครับความละเอียด 64 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านพิกเซลที่เป็น ultra wide และ 2 ล้านพิกเซลที่เป็นเลนส์ macro ครับพร้อมไฟแฟลชครับตรงนี้ด้วย ด้านข้างตรงนี้ครับเห็นไหมปึ๊บหมุนมานิดนึงตรงนี้ครับเป็นปุ่มเพิ่มลดปรับระดับเสียงครับแล้วด้านบนครับเป็นช่องใส่ซิมการ์ดครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับเป็นปุ่ม power เปิดปิดเครื่องครับ ด้านล่างครับเป็นนี่ครับช่องต่อหูฟังแบบ 3.5 ครับยังอยู่ครับแล้วก็ช่องต่อแบบ USB Type C ครับรองรับ fast charge ด้วย 65 วัตต์อย่างที่ผมเรียนไว้แล้วก็ลำโพงเสียงครับ มา สำหรับด้านข้างครับถ้าแกะซิมออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เข็มจิ้มซิมครับแถมมาจากในกล่อง OPPO เลย ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราดูกันผมหมุนก่อน โอเคนี่ แกะมานะ ปึ๊ก ปึ๊บโอเคได้แหละ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เป็นรูปแบบใส่ได้2ซิมการ์ดหรือว่าจะเลือกเพิ่ม หน่วยความจำครับ ก็ทำได้ครับอุ้ยร่วงอีกทีมา ตรงนี้ครับ เป็นแบบที่ใส่ได้2ซิมการ์ดครับ หรือจะเลือกเพิ่มหน่วยความจำก็ทำได้ครับ ต่อมามาดูกล้องหลังครับ กล้องหลังของ OPPO ตัว Reno 7 ตัวนี้ครับ มีด้วยกัน 3 เลนส์ก็คือ 64 ล้านพิกเซลที่เลนส์หลัก 8 ล้านพิกเซลที่เลนส์ Ultra Wide และ 2 ล้านพิกเซลที่ตัวเลนส์ macro ครับ มีจุดเด่นหลักก็คือตัว Portrait ครับ Portrait ที่ OPPO เรียกว่า DSLR Like Portrait ครับ มันคืออะไร OPPO ให้ความหมายว่าสามารถถ่ายภาพ Portrait ได้เหมือนกล้องโปรเลยครับ โดยการปรับของกล้องโปรหลักการคร่าวๆก็คือเป็นการละลายหน้าละลายหลังได้อย่างสวยงามปรับ f-stop ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วครับ ดูได้อย่างภาพตัวอย่างนี้ครับ ต่อมาครับก็คือตัวงานวิดีโอครับที่ตัว OPPO Reno 7 ตัวนี้ก็ถ่ายวิดีโอได้อย่างโดดเด่นครับการสั่นครับอย่างแรกเลยมีแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ นอกจากนี้ครับยังมีตัวที่เรียกว่า Bokeh Flare และ Portrait Video ครับก็คือสามารถถ่ายวิดีโอได้แบบละลายหน้าละลายหลังแบบภาพตัวอย่างที่ผมขึ้นอยู่ครับเห็นไหมครับฉากหลังของวิดีโอที่กำลังถ่ายอยู่มันก็จะละลายได้อย่างสวยงามครับ นอกจากนี้ครับยังมีตัว AI Highlight Video ครับสำหรับปรับแสงต่างๆของวิดีโอของ OPPO Reno 7 ให้เหมาะสมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถ่ายกลางคืน Ultra Night Video ก็สามารถปรับให้มีความสว่าง หรือจะเป็นตัว Light HDR ครับสำหรับภาพย้อนแสงหรือปรับสภาพแสงให้เหมาะสมครับ อย่างตัวอย่างนี้ครับ สามารถเห็นได้ว่าแสงของ OPPO อาจจะสามารถปรับให้เราได้อย่างทันทีสวยงามครับ นอกจากนี้ตัวยังมี AI Color Portrait Video ครับ ที่จะสามารถดูดสีครับทำเป็นฉากหลังสีขาวดำแล้วก็ตัวเราเป็นตัวสีอย่างได้ชัดเจนครับ อย่างตัวอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ลูกเล่นมากมายเลยครับ OPPO ตัวนี้ ต่อมาครับเป็นเรื่องของสเปคทั่วๆไปของตัว OPPO Reno 7 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ OPPO Reno 7 ครับ ใช้ CPU ของ MediaTek Dimensity 900 ครับ รองรับ 5G ครับ ใช้งาน 5G ได้อย่างไม่ติดขัดครับ ความเร็ว 2.4 กิกครับ มีตัว RAM 8 ROM 256 ครับ พร้อมเพิ่มการ์ด micro SD ได้ครับ อย่างที่เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูไปครับ นอกจากนี้ครับ ตัวนี้ครับยังรองรับการใช้งานแบตเตอรี่ครับที่เป็น SuperVOOC Fast Charge ของ Oppo ครับอย่างที่เรียนแจ้งมาครับ Oppo เด่นเรื่องนี้มาก มีแบตเตอรี่ขนาด 4,500 มิลลิแอมป์พร้อมรองรับชาร์จเร็วถึง 65 วัตต์ได้ว่าชาร์จแป๊บเดียวแบตเต็มครับ จุดเด่นของ Oppo อีกตัวเลย
และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของ OPPO Reno 7 ตัวนี้ครับสำหรับใครที่สนใจครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าสมาร์ทโฟนชั้นนำทั่วประเทศครับ ในราคา 16,990 บาทครับ วันนี้ touchphoneview กับ Ducking ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ